อี พี สองพันห้าร้อยเก้าสิบหก ข้อหารือภาษีอากร วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรณีการคำนวณหักค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อน และการยกเว้นเงินได้ของสามีภรรยา ข้อหารือ ข้อหนึ่ง นายกอไก่และนางขอไข่ ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง นายกอไก่ยื่นแบบภงดเก้าสิบ จำนวนสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ยื่นแบบผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยมีสถานภาพสมรส และอยู่ร่วมกันตลอดปีภาษี แสดงเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุ สอง แห่งประมวลรัษฎากรของตนเอง นำเงินได้พึงประเมินของภรรยาตามมาตรา สี่สิบ อนุ สอง แห่งประมวลรัษฎากรมารวมคำนวณ โดยแสดงค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อน ผู้มีเงินได้ ค่าเบี้ยประกันชีวิต ค่าเบี้ยประกันสุขภาพ และเงินบริจาค และใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้จากค่าซื้อหน่วยลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ค่าซื้อหน่วยลงทุน แอล ที เอฟ และค่าซื้อสินค้าหรือบริการ คำนวณแล้ว มีภาษีที่ต้องชำระ ส่วนครั้งที่สอง ยื่นแบบกระดาษ โดยแสดงรายการต่างๆ เช่นเดียวกับการยื่นแบบครั้งที่หนึ่ง แต่แก้ไขจำนวนภาษีหักหน้าที่จ่าย ข้อ หนึ่งจุดสอง นางขอไข่ยื่นแบบภงดเก้าสิบเอ็ด จำนวนหนึ่งครั้ง ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แสดงเฉพาะเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุ หนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากร และแสดงค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อน ผู้มีเงินได้ ค่าเบี้ยประกันชีวิต เงิน สมทบกองทุนประกันสังคม และเงินบริจาค ใช้สิทธิ์ยกเว้นภาษีเงินได้ จาก ค่าเบี้ยประกันชีวิต แบบบำนาญ ค่าซื้อหน่วยลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ค่าซื้อหน่วยลงทุน แอล ที เอฟ และ ค่าซื้อสินค้าหรือบริการ คำนวณแล้ว มีภาษีชำระไว้เกิน และขอคืนภาษี ข้อ สอง ข้อหารือในประเด็นดังต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง วิธีการหักค่าใช้จ่ายกรณีมีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุ หนึ่ง และอนุ สอง แห่งประมวลรัษฎากร มาตรา สี่สิบสอง ทวิ แห่งประมวลรัษฎากร ข้อ สองจุดสอง วิธีการหักค่าลดหย่อน และการ ยกเว้นเงินได้สำหรับเบี้ยประกันชีวิต เบี้ยประกันสุขภาพ ค่าซื้อหน่วยลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ และค่าซื้อสินค้าหรือบริการ แนววินิจฉัย การที่นายกและนางขอเลือกวิธีการยื่น แบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ฉชิง วรรคสาม แห่งประมวลรัษฎากร โดยนางขอไข่ ซึ่งมีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุ หนึ่ง และอนุ สอง แห่งประมวลรัษฎากร แยกยื่นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุ หนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากร ส่วน เงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุ สอง แห่งประมวลรัษฎากร นำไป ถือเป็นเงินได้ ของนายกอไก่ จากกรณีดังกล่าว การหักค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อน และการยกเว้นเงินได้ แยกพิจารณาได้ดังนี้ ข้อ หนึ่ง การหักค่าใช้จ่าย กรณี มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุ หนึ่ง และอนุ สอง แห่งประมวลรัษฎากร มาตรา สี่สิบสอง ทวิแห่งประมวลรัษฎากร ให้หักค่าใช้จ่าย เป็นการเหมา ได้ร้อยละห้าสิบ แต่รวมกัน ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เมื่อนางขอไข่ เลือก แยกยื่นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุ หนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากร และนำ เงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุ สอง แห่งประมวลรัษฎากร ไปรวมคำนวณกับเงินได้ ของ นายกอไก่ จึงต้องเฉลี่ยค่าใช้จ่ายตามส่วนของเงินได้ดังกล่าว และยื่นรายการ เพื่อเสียภาษีดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุหนึ่งแห่งประมวลรัษฎากร แยกยื่นในนามของ นางขอไข่ และหักค่าใช้จ่าย ตามที่เฉลี่ยได้ หนึ่งจุดสอง เงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุสองแห่งประมวลรัษฎากร นางขอไข่ นำไปรวมคำนวณเป็นเงินได้ ของนายกอไก่ และหักค่าใช้จ่าย ตามที่เฉลี่ยได้ ข้อสอง การยกเว้นภาษีเงินได้ สำหรับ ค่าซื้อหน่วยลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ค่าซื้อหน่วยลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ แอล ที เอฟ ต้องเฉลี่ยตามส่วน เงินได้พึงประเมินของแต่ละคนในส่วนของภรรยา ที่แยกยื่นเฉพาะเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ อนุหนึ่ง แห่งประมวลรัษฎากร จะได้สิทธิ์ยกเว้นเงินได้ ตามส่วนของเงินได้พึงประเมินของตน และ สามีมีสิทธิ์ยกเว้นเงินได้ โดยนำค่าซื้อหน่วยลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ แอล ที เอฟ ของภรรยา ตามส่วนเงินได้พึงประเมิน ตามมาตรา สี่สิบ อนุสอง แห่งประมวลรัษฎากร ที่ ภรรยา นำไปรวมคำนวณเป็นเงินได้ของสามี มาหักออกในการคำนวณภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดา ตามข้อสอง วงเล็บ ห้าสิบห้า และ หกสิบหก แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ประกอบกับประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก ลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อ สาม การ หักค่าลดหย่อน และการยกเว้นภาษีเงินได้อื่นๆ เนื่องจากนายกอไก่และนางขอไข่ ต่างฝ่ายต่างมีสถานะ เป็น ผู้มีเงินได้ที่ได้แยกยื่นรายการ และเสียภาษีเฉพาะ เงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุหนึ่งแห่งประมวลรัษฎากร โดยไม่ถือเป็นเงินได้ ของอีกฝ่ายหนึ่ง ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ฉอชิง วรรคสาม แห่งประมวลรัษฎากร นายกอไก่และนางขอไข่ ต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์ หักลดหย่อน หรือยกเว้นภาษีเงินได้ รายการต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดดังต่อไปนี้ โดยจะไม่มีสิทธิ์หักลดหย่อน หรือยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับสามีหรือภรรยา ได้อีก ข้อ สามจุดหนึ่ง เบี้ยประกันชีวิต ตามมาตรา สี่สิบสอง อนุหนึ่ง วงเล็บงองู แห่งประมวลรัษฎากร ข้อ สอง วงเล็บ หกสิบเอ็ด แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งสองหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร ประกอบกับข้อ สาม วงเล็บ สาม วงเล็บขอไข่ ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อ สามจุดสอง เบี้ยประกันสุขภาพตาม ข้อ สอง วงเล็บ เก้าสิบเจ็ด แห่งกฎกระทรวง ฉบับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเก้า ประกอบกับประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ สามร้อยสิบห้า เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเพื่อการยกเว้นภาษีเงินได้ สำหรับ เงินได้ เท่าที่ผู้มีเงินได้จ่ายเป็นเบี้ยประกันภัย สำหรับการประกันสุขภาพของผู้มีเงินได้ ลงที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ สามจุดสาม ค่าซื้อสินค้าหรือบริการตาม กฎกระทรวง ฉบับที่ สามร้อยสามสิบสาม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบกับข้อ หนึ่ง วงเล็บ สาม ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เกี่ยวกับภาษีเงินได้ ฉบับที่ สามร้อยสิบเอ็ด ลงวันที่ สิบ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ